หายเกาทักไทยสบายดีที่กําลังติดตามหาชมช่องเบาหน่อยอาคาอยู่เนาะมื้อนี้เบาหน่อยอาคาสิไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าวิถีชีวิตของเบาหน่อยอาคาเป็นแนวใดเนาะอืมนีก็หองยามต้นซอยแล้วเนาะทุกคนเยมื้อนี้ก็เบิ่งว่ามีคนซื้อว่าัหองหลายเนาะเบิ่งไฟวิวทงาน่ะเบิ่งวิวน่ะสวยงามหลายทุกคนเยซื้อว่า มีโอกาสแดเนาะมื้อนี้เบยว่ามีฝนตกหลายมื้อนึกว่าคนนึงเทื่อนี้ก็บ่มีฝนล้วเนาะเบิ่งไปจังไดก็วิวยังก็สวยงามเนาะทุกคนเอเาไปฮอดบาน้อยคาสิไปเบิ่งเนาะบาน้อยคาสิาไปเบิ่งเนาะไปกันเลย าการเดินทางกับมาณนี้ทุกคนเลยมอมซิพอลเนาะอากาศมันฮ้อนหลายทุกคนเลยฮ้อนอิรีเว้ยมึงนี่นะนี่เบินไปทางใดเขาเจาก็ไทยนาเนาะส่วนนี้เป็นส่วนที่ไทยนาเนาะนี่ทุกคนหล่นพักซิวๆเนาะเย็นดีเลยนี่ทุกคนเชียงนาคนมุ่นบางคนสมังเขาเนาะ บอร์นวิวไปทางไหนกวางอ้ามไหลทุกคนเลยงานเป็นพิเศษเลยน้องนีนเนาะทุกคนนี่นมีปลาหน่อยบักไรทุกคนเลยเด็กหน่อยเขาสิหาปลาหน่อยจุ่นี่เนาะสิจับปลาหน่อยจุ่นี่เนาะจะหน่อยไอยเป็นผู้ย่างให้เขากินเนาะมูกินหรือว่าย่างกินว่าใดเนาะ นี่เขาจะยังหาปลาอยู่ในเทียงนาเนาะนี่มีบักลายทุกคนเลยนี่เต้นไปด้วยปลาหน่อยทุกคนเลยนี่เบิ้ไปทัาใดก็มีแต่ปลาหน่อยเนาะสีหาปลาหน่อยนี่ไปโมกินเนาะนี่ให้เด็กหน่อยเขาหาเนาะแล้วค่อยเป็นผู้ซิโมกให้เขากินเนาะนี่ทุกคน นี่เขาจะนี่เขาจะหาปลาอยู่นี่นนนี่มีปลาหน่อยบ้างเลยทุกคนเลยเต้นไปด้วยปลาหน่อยเว้ยทุกคนจะน้อยไปแสดงมกกินแล้วเนาะนี่เฮ้ยกูพูกูพูอย่างช่วหูเนาะพูจนี่เที่ยวลอู้ธรรมศาตร์สดซื้งทุกคนเลย เบิ้นไปทางใดก็บิ้รไรวิวงามเลยทุกคนเลยเทียมนาเขาหมูบหนะ่บ้านเขาเนาะเดี๋ยวนี้เขาเจากก้า, un, จาก็หาป่าอยู่เนาะจะน้อยค่อยเป็นผู้ย่างให้เขาเจ้าก,กินเนาะนี่อู้เทียมนาก็มีปลาลายเกินทุกคนเลยจะน้อยสีหาได้จากกี่ตัวยังบ่หนะูเนาะ mình right, mì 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 lại nhiêu loại, tất cả mọi người có một cái tổ nhảy nó có một cái tổ nhỏ, tất cả mọi người. Khổ la khổ la gan, sáu chỉ khổ giáo Bác có nhiều loại tất cả mọi Này, ô, có một cái tổ nhảy song to tất à, cả mọi sang mai nhìn มาชาบลยบอลงบยคอยปพูดซิงปลาเนี่ให้เขาเจเนาะนี่นี่ทุกคนอยู่ในเทียงหน้าก็มีตุปลาญ่ทุกคนนี่นี่นี่มตุปลาญ่ป้าทุกทุกคนญ่เกินทุกคนนะนี่นีนี่ทุทุกคนนีนี่มีปลาญ่ทุกคนนีนี่นี Ni ni pai lo là. lan nhìn mô đại cho nó. Nha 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 nha. Ni pai phụ lần đó con. Bô đại nó, ni phác con. mình nhà son nó.